แม่พี่น้องสู่ผู้สุขคนครับ บ่ว่าจะเป็นทั้งในและนอกต่างประเทศที่เข้ามารับชมก็ดีครับ มื้อนี้ก็มาพ้อกับไอ้ชัดวัยรุ่นทำกิน Channel เช่นเคยครับผม มื้อเช้าไอ้ชัดก็ได้ เอาเศษเหล็ก เอาของแกะพรีเมียมทองแดงตะกั่วทองเหลืองไปขายครับผม ได้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ ก็มีค่าใช้จ่ายก็ใส่เงินรถไป สี่พันสามร้อย แล้วก็เติมน้ำมันห้าร้อยครับผม เหลือนั่นก็เป็นทุนครับผม ซื้อกินซื้ออยาก ทุกอย่างครับผม มื้อนี้ชัดก็เลยว่า หาซื้อของเก่ากลับบ้านนะครับผม บ่ให้มันเสียเที่ยวนะครับ ไหนๆก็ เอาของมาขายขากลับ ขากลับก็แวะเอาของลูกค้าครับผม ไล่เก็บลูกค้าเก่าแน่ลูกค้าใหม่แน่หาซื้อไปเรื่อยครับผม ไอ้ชัดก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่แวะเข้ามารับชมส่งกำลังใจให้ชัดตลอดมาครับผมสนับสนุนให้กันเป็นกำลังใจให้กันสู่ต่อไปครับผมไอ้ชัดก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้ทุกคนครับ ขออวยพรให้พี่น้องมีความสุขความเจริญครับผมลำลำรวยๆเงินทองไหลมาเทมาครับผม สุขภาพแข็งแรง ก็มีแฮงเฮ็ดงานเงินทองไหลมากะไหลมาเทมาคือกันครับผม ถ้าคลิปนี้ชัดเว้าหยังผิดพลาดประการใดชัดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สุคน ไว้ณโอกาสนี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ชัดก็บ่ได้มีหยังนะครับผมแวะมาทักทายส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนเขาครับ ไอ้ชัดก็ได้หาซื้อชัดก็ได้ซื้อของเก่ามาเรียบร้อยครับได้หนึ่งบาทครับผมไอ้ชัดก็แวะ กินข้าวข้างทางคือเก่าครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไอ้ชัดให้เบิ่งครับบรรยากาศรอบๆครับผม อากาศก็สิประมาณนี้ครับกินข้าวข้างถนนครับผม เข้ามาในซอยครับบ่บ่อยากจอดกลางทางอันตรายครับรถแล่นสัญจรไปมาหลายๆไอ้ชัดหัวจะมาจากชับปะงามครับผมกะว่าสิไปทางพี่ครับ ไปทางบ้านนาโพเข้าของกระบกเตี้ยครับ เก็บลูกค้าเก่าครับผม พอดีไอ้ชัดก็จอด พักรถครับ เปิดฝากระโปรงระบายความร้อนหน่อยจักหน่อยครับผม ครับจอดพักรถ ไอ้ชัดก็ได้ของมาแล้วครับบ้านหนึ่ง ของที่ได้ก็สิมีแบบนี้ครับ ได้ขวดได้พลาสติกครับผม ได้ขวดพลาสติก ได้เศษเหล็ก เล็กๆน้อยๆครับผม บ้านเดียวครับนี่ ที่นัดเขาไว้จะไปเอา ห้าร้อยกว่าบาทห้าร้อยแปดสิบบาทครับผม บรรยากาศครับประมาณนี้ครับ เย็นเย็นครับลมมาแต่ละบาทสดชื่นครับผม ภาพอาจจะสั่นมัวนะครับผม ไอ้ชัดมื้อนี้จะกินข้าวเหนียวครับ ข้าวเหนียวครับตำข้าวโพดครับตำกุ้งไก่ย่างครับ สิมีประมาณนี้ครับผม มาให้กินข้าวแซ่บๆเหมือนกันครับไอ้ชัดครับผม กินข้าวแล้วเดี๋ยวไอ้ชัดก็สิได้ไปต่อครับ ได้เครื่องรถ บ่เครื่องรถปานใดครับเอาเกือบเกือบเครื่องแล้วไปครับ ถ้าได้อีกแบบนี้สักสองบ้านสามบ้านครับ เต็มรถพอดี มากินข้าวแซ่บๆเหมือนกันครับผมเช้าเมื่อยจักหน่อยสิไปต่อครับถ้าเบิ่งว่ายามมื้อแลงไอ้ชัดสิได้ของเต็มรถบ่มาลุ้นไปนำกันครับเดี๋ยวไอ้ชัดจะอัปเดตให้เบิ่ง กันอีกแล้วครับผมกับบรรยากาศยามแลง สิบเจ็ดนาฬิกา คือหาโมงครึ่งครับผม มื้อนี้ไอ้ชัดกะ เบิดมื้อแล้วครับ ก็ถือว่าโชคหมานอยู่ก็ได้ของเต็มรถอยู่ครับผม ผ่านไปอีกมื้อหนึ่งแล้วครับ กับการหาซื้อของเก่าของไอ้ชัด แดดร่มลมตกจังหน่อยครับผม ถามว่าเมื่อยเมื่อยสุดๆครับผม อากาศร้อนเอ้าจังหน่อยครับ เมื่อเช้าไอ้ชัดก็เอาเศษเหล็ก เอาของมีราคามาขายครับผม เลยหาซื้อของกลับบ้านคือว่าครับเดี๋ยวไอ้ชัดให้เบิ่งของครับผม บ้านนี้ไอ้ชัดกำลังออกมาครับผมบ้านบ้านกระบอกเตี้ยครับผม นี่ครับ ของก็สิได้ประมาณนี้ครับผม ไอ้ชัดก็สิเข้าไปออกไปข้างหน้าก็ไปสูงเจริญเขาซับปะงามครับเขาซับปะงามเขาบ้านนาเขาหินแหล่ ของก็ได้ประมาณนี้ครับ ได้ล้างเหล้าล้างเบียร์ครับผม ได้กระดาษได้ขวดพลาสติกพลาสติกใสครับผม เศษเหล็กเล็กๆน้อยๆมื้อนี้ บ่ค่อยหมานปานใดครับ นี่ครับภาพโดยรวมครับผม ส่วนมากจะได้พลาสติกหลายมื้อนี้โชคหมานดีครับผม ถือว่าหมานครับผม ได้ประมาณนี้ครับผม ของแกได้นิดเดียว ส่วนมากจะได้ขวดกระดาษพลาสติกครับผม ไปเดินทางกลับบ้านกันครับผม ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ พระอาทิตย์ยังอยู่สูงลิบหลิ่วอยู่เลยครับ เดินทางกลับบ้านครับผม ถ้าได้บ้านละสี่ร้อยสามร้อยห้าร้อยสามสี่บ้านเต็มรถครับมื้อนี้ถือว่าปลูกโศกมัน <coughs> เก็บลูกค้าเก่าแน่ลูกค้าใหม่แน่ครับผม ถามไปเรื่อยๆสิไปหาแต่ลูกค้าเก่ามันก็บ่ค่อยได้ของครับ บางทีเขาไปบ่ทันเขาขายหนีป้าเขาเหรอ เฮ็ดอาชีพของเก่า คือว่านะครับคนเฮ็ดก็หลาย แบ่งๆกันไปครับเฮ็ดคนละอาชีพ อุดหนุนจุนเจือกันไป ของมีราคาบ่ค่อยได้ปานใดได้ทองแดงสองโลแล้วก็ของแกะ ได้มีเนียมหน่อยเดียวครับผมนอกนั้นกระป๋องเบียร์สองโลสามโลได้ครับผมมื้อนี้ได้กระป๋องเบียร์นะของมีราคา นอกนั้นจะเป็นขวดเป็นพลาสติกเป็นกระดาษ ถือว่ายังดีดีกว่าบ่ได้ครับ นี่ครับออกถนนใหญ่เรียบร้อย เส้นสนามชัยเขตแต่ว่าเลี้ยวขวาเด้ เลี้ยวขวาทางนี้ไปสนามชัยเขตครับเลี้ยวซ้ายทางนี้ไปนายาวครับผม ไป ตำบลท่ากระดานครับผมไปชับปะงาม ไปยิงยาวนำกันครับผมพ้อกันอยู่บ้านครับผม แต่มาฮอดบ้านครับผม สิบแปดนาฬิกาห้าสิบกว่านาทีครับ ได้เดินทางมาฮอดบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับผม นี่ครับ ของอยู่ทางรถครับผม มื้ออื่นเช้าก็ว่าสิเอาของลง จาก จากทับปะงามพู้นนะมาฮอดบ้านสี่สิบกิโลเมตร เหยียบอย่างเดียวครับสี่สิบห้าสิบ ขี่ไวบ่ได้ เดี๋ยวของจะเหี่ยครับผม นี่ครับผม โอเคครับ มื้ออื่นค่อยสิลงของค่อยพ้อกันมื้ออื่นเช้าครับผม สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าๆครับผม พ้อกันกับบรรยากาศยามเช้าครับผม อากาศสดชื่นสดชื่นครับ ตื่นมารับแสงแดด วิตามินซียามเช้าครับผม เมื่อคืนนี่ชักมาฮอดเดึกครับ ประมาณหนึ่งทุ่มครับ เกือบหนึ่งทุ่มอีกห้าทีหนึ่งทุ่มครับ มาจากชับปะงามนะครับผม ระยะทางห้าสิบ สี่สิบกิโลครับผม อากาศเย็นดีครับผม นี่ครับของครับ อะไรประมาณนี้ครับผม นี่ ส่วนหลังมันบ่เต็มปานใดครับผม เต็มแต่หัวหมวกเป็นพลาสติกใสครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ชัดจะสิลงของยามมื้อเช้ากะสิเอาพลาสติกสีไปส่งเขาครับผม เมื่อวานนี้ชัดก็เอาเศษเหล็ก เอาปีเนียมทองแดง เอาตะกั่ว เอาทองเหลืองไปขาย ขากลับก็เลยหาซื้อมาครับผม โอ้โห เก็บกระดูกกระเดี่ยวเบิด นอนจนบ่อยากลุกเลยครับ เมื่อย เมื่อยก็ต้องเฮ็ดครับ ต้องสู้ครับผม ฮ่า ก็สิมีพลาสติกใส พลาสติกสีนะครับ พลาสติกยางล่างครับผม พลาสติกสีครับ แล้วก็สิมีกระดาษ มีพวกกระป๋อง มีเศษเหล็กเล็กๆน้อยๆครับผม ที่หาซื้อได้เมื่อวานนี้ ถามว่าเมื่อวานนี้จักบาทได้เงินหมื่นสองครับ เติมน้ำมันรถไปห้าร้อยครับผม แล้วก็ส่งงวดรถคันนี้ แล้วก็ซื้อกิน มื้อนี้ก็สิไปซื้อข้าวสารครับ ข้าวสารเบิดอีก โอ้ รายจ่ายรอเพียบเลยครับ เหลือเท่าใดก็ซื้อของส่ำนั้นคือว่าครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังแวะมาทักทายส่งกำลังใจแล้วก็ให้พี่น้องได้เบิ่งว่าอยากซื้อของในส่ำใดนะครับผม สำหรับเช้านี้ ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจช่องชัดวัยรุ่นทำกินแหน่เด้อครับผม ฝากกดไลค์คอมเมนต์ติดตามครับผม ทั้งสามช่องทางครับผมบ่ว่าจะเป็น YouTube Facebook แล้วก็ต่อต่อครับผม ฝากไปให้กำลังใจกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือน เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่เวลาได้ชัดได้อัปเดตลงไป ถ้าคลิปนี้ขาดตกบกพร่องผิดพลาดประการใดหรือว่าเว้าไปบ่คล่องบ่งาม ไอ้ชัดก็กราบขอโทษขออภัยพี่น้องสู่ผู้สู่คนไว้ณโอกาสนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่ได้มีอิหยังไอ้ชัดก็ขออวยพรให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมคลิปของไอ้ชัด ขอให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนร่ำร่ำรวยๆเงินทองไหลมาเทมาครับผม อย่าเจ็บอย่าจนครับผม สุขภาพดี มีแรงเฮ็ดงานเงินทองก็ไหลมาเทมาครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ คือเก่าแล้วครับผม มักกะไลถึกใจก็แชร์ช่องไอ้ชัดวัยรุ่นทำกินเนี่ยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ